คุณทนายความผมรู้นะ ว่าเงินสิบล้านเนี่ยมันเป็นของใคร คุณเปิดบัญชีมาเลยดีกว่า
ทนายความพูด
เฮ้
ชายน้อย
เอาเงินสิบล้านก็ต้องเป็นของผมด้วย
พจมาน
คืออย่างนี้นะคะคือทั้งหมดเนี้ยเข้าใจผิดกันจริงๆ
ทนายความ
เฮ้
ชายกลาง
พูดมากนะพจมานอยู่เฉยๆมันเป็นเรื่องของทนายความเขา
มันอยู่
ชายน้อย
เอาเอาเงินของผมคนเดียว
ทนายความ
เมื่อ
ชายกลาง
คุณคุณพูดมาเลยดีกว่าอย่าอุบอิบแบบนี้ผมไม่ชอบ
ทนายความ
ผมนี่
พจมาน
พอเถอะค่ะทุกคน
ทนายความ
เฮ้
ชายกลาง
สิบล้านนั่นมันของผม
ทนายความ
สี่ทุ่มจะเสร็จไหมสัตว์
ผมชอบ ผมมีความสุขเดี๋ยวนะสิบล้านเอามาลงทุนอะไรแบบนี้เหรอ